สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ไกด์ Where Winds Meet นะวันนี้เราจะมาอธิบาย Mechanics และวิธีเล่น raid สิบ คน Heroes Realm Level หกสิบหก Blazing Gale Dance โดยรอบนี้เนี่ยเราจะเจอ Murong Yuan แล้วตามด้วย Twin Lions เริ่มแรก Murong Yuan Mechanics จะเหมือนเดิมกับรอบที่แล้วนะเพียงแค่ damage เยอะขึ้นเลือดเยอะขึ้น เราจะตีบอสให้ตายได้ยากและการเล่นพลาดจะทำให้เราตายได้ง่ายสำหรับท่าที่ต่างจากเดิมมีอยู่ท่าเดียวจริงๆคือท่ายิง เอ โอ อี สีเหลืองของนกนะครับที่จะเพิ่มจากการยิงหนึ่งเส้นขึ้นเป็นสามเส้นทำให้มีโอกาสที่จะโดนถังได้หลายใบมากขึ้น ดี พี เอส ทุกคนควรจะสอดส่องเตรียมพร้อมที่จะวิ่งมายกถังตลอดเวลา แล้วแท้งควรจะลากบอสให้ห่างจาก เอ โอ อี ของนก เพราะหลังจากที่นกยิงท่าออกไปแล้วเนี่ยพื้นจะติดไฟทำ dot damage ใส่ทุกคนที่ยืนอยู่สำหรับ mechanic อื่นๆนะท่านผู้ชมสามารถกลับไปดูคลิปก่อนหน้าในช่องของเราได้ ก็จบไปสำหรับ Murong Yuan ต่อไปคือบอสตัวใหม่สำหรับอาทิตย์นี้ Twin Lions mechanic หลักสำหรับบอสตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ลูกแก้วหยก Jade Ball หรือ Golden Ball ที่ทุกคนจะเห็นตอนก่อนจะเข้า fight นะ ลูกบอลหยกเนี่ยเราจะต้องมีคนถือแล้วส่งไปส่งมาตลอดเวลา เพื่อยืดระยะเวลาก่อนที่บอสจะเข้าโหมด Berserk โหมด Berserk คืออะไร Berserk คือโหมดที่บอสจะทำ damage เป็น เอ โอ อี ใส่ทุกคนอย่างรุนแรง healer จะต้องทำงานหนักในโหมดนี้อย่างมาก เพราะฉะนั้นเราอยากจะยืดระยะเวลาก่อนที่บอสจะ Berserk แล้วก็ใช้เวลาอยู่ในโหมด Berserk เนี่ยให้น้อยที่สุด เงื่อนไขการที่บอสจะเข้าโหมด Berserk เนี่ยจะมีทั้งหมด สาม เงื่อนไขนะครับ หนึ่ง ถือลูกแก้วหยกนานเกินไป ก็คือถือจนแถบด้านล่างเนี่ยเต็มแล้วยังไม่โยนสักทีนะครับ สอง ลูกแก้วหยกถูกทิ้งอยู่บนพื้นนานเกินไปพอไม่มีคนถือลูกแก้วหยกแล้วเนี่ยมันจะมีวงกลมบอกเวลาที่เหลืออยู่ ให้ใครก็ได้เดินไปหยิบลูกแก้ว หรือใช้ skill Celestial Seeds หยิบมันขึ้นมา สาม ลูกแก้วเปลี่ยนคนถือครบ สาม รอบ เราสามารถดูนะฮะว่าลูกแก้วเปลี่ยนมือไปแล้วกี่รอบโดยการสังเกตที่ลูกเล็กๆ สาม ลูกด้านบนหน้าจอตรงที่เขียนว่า Green Obsession ถ้า สาม ลูกเนี่ยเรืองแสงครบเมื่อไหร่ นั่นหมายความว่าบอสจะเข้าโหมด Berserk ถ้าเราไม่อยากปวดหัวหรือไม่อยากให้ healer ต้องลำบากกับ damage อันมหาศาลของบอสเนี่ยเราก็ควรที่จะให้บอสเข้าโหมด Berserk ด้วยเงื่อนไขที่ สาม โดยการส่งบอลไปมาตอนที่แถบกำลังจะเต็มเพื่อที่จะยืดระยะเวลาออกไปให้นานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ โดยคนที่จะต้องถือลูกแก้วเนี่ยควรจะเป็น tank กับ healer เพราะบอสจะมีท่าที่โฟกัสไปที่คนที่ถือลูกแก้วด้วย ถ้าเราเอา ดี พี เอส มาถือนอกจากเขาจะต้องคง rotation damage ของเขาไว้แล้วเนี่ยต้องมากังวลหลบบอสอีกมันจะเล่นยากนะครับอ่ะต่อไปถ้าบอสเข้าโหมด Berserk แล้วทำยังไง สังเกตที่ด้านบนตอนที่บอสกำลังจะเข้าโหมด Berserk เนี่ยบอสจะร่ายท่า Lions at the Door พุ่งเข้าใส่คนที่กำลังถือลูกแก้วเพื่อที่จะแย่งลูกแก้วกลับมา ณ จุดเนี้ยคนที่ถือลูกแก้วสามารถหลบได้โดยการ Perfect Dodge นะหลังจากนั้นข้างบนจะเขียนว่า Berserk Lion แล้วบอสจะร่ายท่า Auspicious New Year ให้ใช้ skill อะไรก็ได้ที่ให้ Fortitude เช่น Dragon's Breath หรือท่าชาร์จเตของแทงคราวนี้จะเอาบอสออกจากโหมด Berserk ทำยังไง วิธีที่จะทำให้บอสออกจากโหมด Berserk เนี่ยคือเราจะต้องการลดค่าฉีของบอสให้หมดก็คือทำให้บอสล้มนั่นเอง วิธีที่จะทำให้บอสล้มได้ไวที่สุดก็คือช่วยกัน deflect วงแดงทั้งหมดที่บอสวางลงมา บอสเนี่ยจะวางวงแดงได้ สอง แบบ แบบแรกคือแบบรวม แบบ สอง คือแบบแยก เป็นรูปตัว U ถ้าทุกคนสามารถ deflect ได้นะฮะ วงรวมอันแรกจะลดฉีบอสไปประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อัน สอง อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์บอสก็จะล้มทันที แล้วลูกแก้วก็จะกระเด็นกลับมา ให้ tank heal เป็นคนเล่นส่งไปส่งมาเหมือนเดิมกับครั้งแรกนะครับ แต่ก่อนอื่นทุกคนจะต้องเข้าใจวงเหลืองก่อนนะครับ คราวนี้เนี่ยถ้าเรามี mark สีแดงที่เป็นรูปดาบอยู่บนหัวเราเนี่ยพร้อมกับวงเหลืองรอบตัวเรานั่นหมายความว่าอีกสักพักหนึ่งบอสมันจะยิงอะไรสักอย่าง เอ โอ อี ใส่ตัวเรา เราต้องออกจากกลุ่มเพื่อนนะครับ ถ้าทุกคนโดนวงเหลืองของตัวเองเนี่ย damage เราจะไม่ตาย แต่ถ้าเราไปโดนซ้อนออกันอยู่หน้าบอสเนี่ยโดนห้าวงหกวง healer เป็นใครยังไงก็ heal ไม่ได้ท่าที่มี mechanic จริงๆจังๆของบอสตัวนี้เลยก็คือวางเสา Ascending the Heights บอสเนี่ยจะวางเสาไม้พร้อมกับลูกศรสีเหลืองมา บอสจะกระโดดตามลูกศรสีเหลืองเนี่ยทำ damage เรื่อยๆ ให้เราไปรวมกันตรงเสาสุดท้ายแล้วตีให้หลอดเลือดของเสาเนี่ยหมด พอบอสมาถึงที่เสาตีไว้บอสก็จะล้มทันทีเสามันจะหักนะครับ บอสจะล้มลงมาอยู่กับพื้น ถ้าทีม damage เยอะเนี่ยเราอาจจะตีเสารองสุดท้ายให้บอสมันร่วงมาเร็วกว่านี้ก็ยอมได้ ต่อไป Auspicious Lion ด้วยความที่ damage ในโหมด Berserk ของบอสเนี่ยมันเยอะซะเหลือเกิน dev ก็ไม่ได้ใจร้ายให้อุปกรณ์ช่วยมาอย่างหนึ่งนะครับก็คือเฉียวชิง อีลูกเล็กๆสีเขียวเนี่ยที่มันลอยอยู่บนฟ้า สาม ลูกให้ใครก็ได้ ซึ่งจริงๆแล้วควรจะเป็น healer ใช้ Celestial Seed หยิบมาจะให้ stack ลด damage ที่ทีมจะได้รับจากบอสในโหมด Berserk เป็นไปได้ให้เก็บมาให้หมด สุดท้าย Copper Shadow มันจะมีทรงกลมที่ทำจากเหรียญทองแดงนะฮะลอยขึ้นมาจากกลางสนาม เหรียญเนี่ยจะโยงเส้นสุ่มคนที่จะโดน charm หรือโดน stun นั่นแหละ ทีมจะต้องช่วยกันทำลายเหรียญให้เร็วที่สุด โดยใช้ธนู หรือร่มตีไกลหรืออะไรก็ได้ที่ตีไกลหรือจะเป็น Cloud Step กระโดดขึ้นไปตีเองก็ได้แต่ผมไม่แนะนำวิธีนี้นะฮะตีมันลงมา ส่วนแท้งเนี่ยให้ลากบอสออกไปจากกลุ่มเพื่อน healer ก็ heal ไป mechanic เนี่ยจริงๆไม่ยากนะครับผมไม่ยากเลย ความซวยคือถ้าท่านี้มันดันเกิดขึ้นซ้อนกับตอนที่บอสกำลังเข้าโหมด Berserk ถ้าเราตกอยู่ในสถานการณ์นั้นเนี่ยพระถังซัมจั๋งช่วยด้วยนะครับ healer ใช้ร้อย Vitality กด Golden Body Mitigate Damage นะครับ แทงลากบอสออกตั้งการ์ดโฟกัสที่การเอาตัวรอดอย่างเดียวไม่ต้องทำ damage ดี พี เอส โถม damage ทั้งหมดใส่เหรียญใส่ทุกอย่างไปมิติ skill อะไรใส่ทุกอย่างไปเลย เพราะถ้าเราไม่ผ่านตรงนี้ก็คือเราจะกลับไปเริ่มใหม่นะครับผม ทั้งหมดนี้ก็คือ Mechanics ของ Twin Lions นะครับขอบคุณทุกคนที่รับชม